โอ้ย
อะไร
คนขับรถสีน้ำตาลเมื่อกี้หล่ออะไรขนาดนั้นน่ะ
อะไรวะ ไม่เห็นเลย
วอลโร
We miss you เสียเบิ้ม miss you เหมือนกันนะ <laughs> miss you เหมือนกันนะ
มีชื่อ
miss you too ไปไหนกำลังไปแต่งหน้าค่ะทุกคนพี่ฟ้าจะบอกว่าวันนี้พี่ฟ้ามีไลฟ์ตอน 2 ทุ่มของวาโก้นะคะฝากทุกคนช่วยกันสั่งซื้อ ในช่องที่พี่ฟ้าปักตะกร้าใน TikTok ให้ด้วยนะคะเพราะว่า <laughs> เราต้องทำคะแนนเราต้องทำคะแนนให้ได้ <laughs> เผื่อลูกค้าจะซื้อเรา ตอนนี้พรีเซนเตอร์ครบหมดแล้วขาดอย่างเดียวคือชุดชั้นใน เขาต้องโดนเราตกให้ได้ <coughs> ปากบวมค่ะเมื่อกี้กินในนี่ สุกี้แล้วมันร้อน แวะมาทักทายแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคนจ๋า ขอเพียงส่งเสียงมาได้ดีแกได้เลย เพจไลฟ์อยู่เหรอ เพจมีแกนไลฟ์อยู่เหรอพี่ซันดูให้หน่อย
นะเดี๋ยวดูให้
แป๊บนึงนะ
ไม่เห็นนะ
มีปะมีไลฟ์ปะ
ไม่มีนะ
ในเพจมิสแกนนะมีเหรอใครไลฟ์อ่ะ
มิสแกนต่อว่า ไม่เห็นมีเลย
อะไรติดฟันไม่ เดี๋ยวมาพูดให้เสียความมั่นใจนะไอ้เต้า
พี่จะเอายังไงอะคะ
เหมือนฉีกปากมาก็ฉีดไงสาวดูไม่ออกไง แต่ว่ามันบวมไงกินซุกี้ พูดอยู่นี่
อ๋อชาลอตไลท์
อ๋อน้องไลฟ์อยู่ขายบัตรโอเคทุกคนยังไงก็เข้าไปซื้อบัตรกันเยอะๆละกันนะสำหรับบัตรงานวันที่17ใช่ไหม
ใช่
คู่ใครคู่มันนะคะที่ MGI Hall ใครอยากซื้อบัตรก็ไปซื้อได้ทางช่องทางที่น้องไลฟ์อยู่ตอนนี้ในเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์งั้นพี่ฟ้าลงแล้วนะ บาย